ก็เรียกว่าเป็นเรื่องประทับใจดีกว่าเนาะ ก็คือคุณแม่เป็นคุณครู ก็ตั้งแต่เด็กเลยก็คือคุณแม่เขาต้องไปสอนโรงเรียนที่ค่อนข้างจะ ห่างไกลบ้านเนาะ ก็อำเภอวังชิ้นอำเภอลองเงี้ยคุณแม่เขาก็ไปบรรจุมาหลายที่แล้ว คือตั้งแต่เด็กก่อนที่แม่จะไปทำงานอ่ะ คุณแม่เขาก็จะต้องมาส่งผมที่โรงเรียนในเมืองก่อน ทุกวันเลยก็คือจะซ้อนแม่มาตากฝนยังไงจะร้อนยังไงจะหน้าหนาวยังไงก็คือซ้อนแม่มาโรงเรียน ทุกวันตั้งแต่อนุบาลยันประถมเลยครับ แล้วก็มีวันหนึ่งเนาะตั้งแต่จำได้เลย ที่ขึ้นปหนึ่งวันแรก ซ้อนรถคุณแม่มา ผมถามคุณแม่ว่า แม่ ขอซ้อนรถแม่มาโรงเรียนทุกวันได้ไหม อยากซ้อนรถแม่มาทุกวันเลยตั้งแต่ ตอนนี้เลยจนถึง จบมหกเลย แม่ก็ตอบว่าได้สิ ผมก็ดีใจเนาะเราก็เป็นเด็กคนนึง แต่ตั้งแต่ขึ้นมัธยมมาก็คือ ก็คุณแม่เขาก็ไปฝึกขับรถคุณแม่เขาก็ขับรถยนต์ไปเองแล้วผมก็ มาวัยรุ่นนะเนาะเราก็มาโรงเรียนผมก็เอารถมาเองอะครับ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของเด็กคนหนึ่งอะเนาะ ที่ได้ซ้อนรถแม่มาทุกวัน ทุกๆวันตอนนี้เลยครับ ก่อนที่ผมจะออกบ้านอะ ผมกอดแม่ทุกวันเลย ยอมรับว่ากอดแม่มาทุกวันเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าอายที่วัยรุ่น จะต้องทำเพราะว่าการกอดแม่ก็ถือว่าเป็นการแสดงความรักอย่างหนึ่งเนาะมันไม่จำเป็นที่ว่าเราจะแสดงความรักวันแม่เท่านั้น และทุกครั้งที่ผมจะออกบ้านมา คุณแม่เขาก็พูดเสมอว่า ตั้งใจเรียนนะ อย่าไปแอวไหนเด้อ เข้าใจกลับบ้าน ผมก็รู้สึกว่าคำที่แม่พูดอะ ถึงบางทีผมจะดื้อบ้างจะแอบไปเที่ยวบ้าง แต่ลูกคนนี้ก็ตั้งใจเรียนตั้งใจทำทุกอย่างเพื่ออนาคต และเพื่อแม่ ผมอยากจะดูแลแม่ อยากพาแม่ไปเที่ยวอยากพาแม่ไป ด้วยกันไปเที่ยวไปทำอะไรด้วยกัน ก็ในวันนี้ก็เป็นวันแม่เนาะก็ขอให้แม่มีความสุขมากๆขอให้แม่รักษาสุขภาพดีๆอยู่กับลูกไปนานๆไม่ใช่แค่แม่ของผมนะครับแม่ของทุกๆคนขอให้ทุกๆคนรักแม่นะครับ ขอบคุณครับ